นี่นะคะ
สั่งซื้อกันทั่วประเทศ
กล้วยเห็นไหมคะโคนต้นกล้วย
จ้า
นี่นะคะ ที่ปลูกในรอง เพราะว่าเราไม่สามารถปลูกในดินได้ เพราะว่าดินที่นี่เป็นดินถมนะคะ แล้วก็เป็นดินเหนียวด้วย เราก็ต้องใส่รองเห็นไหมคะดูโคนต้นนะคะโคนต้นกล้วย นี่ยังไม่ได้ออกปลีนะคะ ก็คงจะออกภายในประมาณเดือนนี้แหละค่ะนะคะ ความสูงก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ เกือบหกเมตรละ นี่ทีแรกตอนปลูกก็ต้องใช้ไม้หลักปักเขาเห็นไหมคะช่วยต้นเขานะคะ ความสมบูรณ์เห็นไหมคะถ้าเปรียบก็เหมือนคนจะออกลูกแล้วล่ะท้องแล้วนะคะ ดูก้านเขานะคะ นี่เรายังไม่ได้มีไม้ค้ำนะคะ ยังไม่ได้ค้ำเพราะยังไม่ได้ออกปลีไม่รู้ว่าทิศทางจะอยู่ตรงไหนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะใหญ่ ฉะนั้นลองแปดสิบเซนเนี่ยปลูกได้แค่ต้นเดียวฉันต้องการสามต้นแต่มันปลูกไม่ได้นะคะ แล้วก็ดูต้นต่อไปที่ยังไม่ได้ออกปลีนะคะ พวกนี้อาจจะภายในเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะนะรอพร้อมที่จะออกแล้วก็ปลูกไล่ๆไล่ๆกันไปนะคะนะคะจากไร่พัชชานะคะ จากไร่พัชชา แต่ตอนนี้มาอยู่ติดถนนจอมบึงทางเข้าสวนผึ้งเลยนะคะอ่าอันนี้เราปลูกโชว์ คนจอดรถดูกันเลยใช่ไหมเฮียกุยฮะจอดรถดูกันเลยใช่ไหมไม่เคยเห็นกล้วยอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยที่ห่อแล้วเป็นยังไงนะคะ เหลืออีกเท่าไหร่จะเกินออกมาอ่าเนี่ยนะคะ ถุงที่ห่อเนี่ยเกือบสองเมตร เหลืออีกประมาณไม่ถึงห้าสิบเซนก็จะโผล่แล้วค่ะ ทั้งๆที่ยังเหลือเวลาที่จะตัดกล้วยอีกสี่เดือนกว่าค่ะ